สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์อึดกว่าแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์มากไหมในฐานะคนใช้งาน Vivo Z7x ที่แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์และ OnePlus 2 Lite เนี่ยนะ 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยมันต่างกันเยอะไหมต่างกันมากไหมอธิบายยากก็ถ้าตอบสั้นๆก็มากมากยังไง มากยังไงก็ต้องมาอธิบายอะสิอ๋อ ต้องบอกว่าเอา OnePlus ก่อน OnePlus 2 Lite ใช้มาเนี่ยโดยปกติเนี่ย ใน1วันเนี่ย มีหมดเหมือนกันในช่วงกลางคืนน่ะมันหมดมันเหลือมันเวลาใช้แล้วรู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์สมัยก่อนเลย มันรู้สึกว่ามันดีกว่าแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์สมัยก่อนนิดหน่อยอ่ะแต่ว่า ไม่สาแก่ใจมันไม่เหมือนแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์สมัยก่อนอ่ะอาจจะด้วยเหตุผลก็คือระบบปฏิบัติการ Android หรืออะไรต่างๆในเครื่องมันกินแบตมากขึ้นแต่นี้มันใหญ่ขึ้นนี่มันใหญ่ขึ้นมันก็กินเพิ่มขึ้นหรือมั้งและที่สำคัญเนี่ย หน้าจอมันใหญ่พอหน้าจอมันใหญ่มันก็กินแบตบานเลยสิคราวนี้มันก็เลยเนี่ยผมก็เลยอยากได้จอเล็กมันก็เพราะเหตุผลอย่างนี้นี่แหละโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยกลางคืนเนี่ยปกติเนี่ย พอไปถึงกลางคืนช่วงดึกๆก็เที่ยงคืนอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือถ้าOnePlus มันก็จะเหลือสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 20% 30% ราวๆแถวๆนั้นนะถัวๆอยู่แถวๆนั้นนะพี่นะ แล้วแต่ใช้มากใช้น้อยบางทีนี่โอ้โห ยังไม่ทันถึงเที่ยงคืนเลย10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าแหมมัน ไม่ใช่เด็กใช้ ผมก็ไม่ได้ใจเยอะแยะนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะผมนั่งดูยูผมปล่อยมันดู YouTube ทั้งวี่ทั้งวันนะ6 3 3 4 5 ชั่วโมงนะมันก็น่าจะ ไม่รู้สิผมยังไม่ได้เปิดขนาดนั้นยังหมดอย่างนี้เลย ที่สำคัญก็ไม่ได้แชร์อินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะถ้ายิ่งแชร์อินเทอร์เน็ตตลอดเวลาด้วยนะถ้าเปิด hotspot Wi-Fi แล้วให้อีกเครื่องหนึ่งเชื่อมต่ออยู่ตลอดทั้งวันนะ พี่เอ้ยแค่เย็นเท่านั้นแหละ ไปแล้วปิวปิ้วแล้วมันจะปิวปิ้วแล้วเหลือ 10% แล้วอะไรประมาณนั้นแต่ถ้ากลับมาที่ vivo Z7x เนี่ยยังไม่เคยเชื่อมต่อหรือปล่อย Wi-Fi ทั้งวันแต่ลักษณะการใช้งานเหมือนกันทุกอย่างเลย เที่ยงคืนแล้วยังเหลือ 60% น่ะ พี่เข้าใจความหมายไหม จากปกติเที่ยงคืนเนี่ยมันจะเหลืออยู่30บ้าง20กว่าบ้างอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะไอ้นี่เที่ยงคืนแล้วมันยังเหลืออยู่ 60% น่ะจากที่ใช้ทั้งวันนะโดยปกติที่ผมก็ถอด สายชาร์จปั๊บผมก็ทั้งวันเลยผมไม่ได้ชาร์จเลยก็ใช้ยาวไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ยังไม่เคยเปิดแชร์ถ้าเปิดแชร์มันก็ มันก็คงลงไปเหลือสัก30มั้ง ถ้าแชร์อินเทอร์เน็ตตลอดผมไม่ได้แชร์ตลอดเวลาแชร์เป็นช่วงๆบางทีต้องใช้อีกเครื่องนึงทำอะไรบางอย่างเงี้ยก็อาจจะแชร์ไปพอใช้เสร็จแล้วก็ปิด แล้วก็ไม่ได้เชื่อมต่ออยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดแบตมากกว่าเพราะ ก็ไม่อยากให้เปลืองแบตนักหรอก โอ้ดีนะอ่านดีในฐานะที่มันเที่ยงคืนแล้วมันยังเหลือ60อย่างเงี้ย50กว่า60อย่างเงี้ยมันดีเพราะอะไรเพราะ มันปิดเครื่องชาร์จแล้ว มันนับเป็นครึ่ง cycle เข้าใจไหมมันนับเป็นครึ่ง cycle เนี่ยอย่างแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดสมมุติมันนับให้เรา1,000 ครั้งอย่างเงี้ย เราชาร์จแบบเนี้ยมันก็เหมือนชาร์จได้ 2,000 ครั้งเพราะเราชาร์จแค่ครึ่งเดียว <laughs> ชาร์จแค่ครึ่งเดียว ไม่ใช่โอ้โหพอเที่ยงคืนเหลืออยู่ 20-30% นะชาร์จทีนึงมันก็นับ1ครั้งอยู่แล้ว1,000 ครั้งก็คือ1,000 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ยืดอายุใช้งานของแบตเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละอ่ะก็น่าจะได้คำตอบมั่งว่าแบตมันอึดกว่ากันมากน้อยแค่ไหนก็เอามาฝากกันประมาณนี้พี่น่าจะได้คำตอบดังนั้นพี่ต้องไปคิดเองแต่นี่เป็นลักษณะการใช้งานของผมนะไม่ใช่ลักษณะการใช้งานของพี่ พี่อาจจะดุเดือดกว่าผมโอ้โหตะบี้ตะบันใช้ยิ่งกว่าผม มันก็จะไม่เหลือแบบผมหรอกเข้าใจไหมแต่ถ้าพี่แบบโอ้ ก็แค่ไว้ติดต่อสื่อสารดูอะไรนิดๆหน่อยๆถ้าใช้น้อยกว่าผมมันก็จะเหลือเยอะกว่าผมไงเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเอามาตรฐานผมเป็นเกณฑ์แล้วเป็นบทสรุปไปไม่ได้มันต้องดูลักษณะที่คุณใช้งานด้วยดูว่าคุณชอบเปิดหน้าจอสว่างมากไหมชอบเปิดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นบ่อยๆไว้ไหมเปิดบลูทูธเปิด Wi-Fi เปิด ไอ้อย่างเงี้ยมันก็หมดเร็วหมดก็ธรรมดาแต่พี่นะพี่ก็ต้อง play safe ด้วยดูมันต้องดูพฤติกรรมการใช้งานด้วยแต่อันนี้เรา ฐานะที่ถามมาในฐานะคนที่ใช้ 5,000 กับคู่ 5,000 กับ 6,000 คู่กันน่ะ มันรู้สึกเป็นยังไงเพราะลักษณะการใช้งานแบบเดียวกันน่ะ มันต่างกันขนาดไหนก็น่าจะได้คำตอบเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ